ตอนนี้เสกกำลังจะขึ้นนะครับ
อ่าเอาคุณลุงบอกว่าเมษาจะลงหนักไม่ใช่เหรอฮะ
ตอนนี้แสกกำลังขึ้น สั้นๆ นะจะขึ้นครับจะขึ้นจะขึ้นชั่วคราวนะฮะ
ขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนอาจจะ
อ่าขึ้นชั่วคราว
อาจจะได้เห็นพันสี่บิตคอยเนี่ย ก็ไม่มีความลับอะไรผม bullish มาตลอด และก็ยัง bullish ต่ออยู่อีกวันนี้นะฮะและต่อไปก็ยัง
ถูกต้อง อ่า
bullish อีกไม่มีปัญหา
อ่า
นะเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้มันลงมาหมื่นหมื่นดอลลาร์
ครับ
ลูกศิษย์โทรโทรมาถามว่าทำไมดี
<laughs>
หมื่นดอลลาร์เพราะว่าหมื่นดอลลาร์เรื่องเล็กเนี่ยเพราะเราเชียร์ซื้อมาตลอดนะแล้วจำได้ไหมฮะที่ผมพูดเสมอว่าทุกคนต้องมีบิตคอยน์จำได้ไหมฮะ
อืม แต่แต่มันผันผวนมากนะคุณลุงวันหนึ่งมันปรับฐานหมื่นหนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบผันผวนมาก
อย่าง โอ้โหมันเรื่องธรรมดาเลยฮะเนี่ยฮะหมื่นหนึ่งวันนี้ก็หมื่นหนึ่งเนี่ยฮะเนี่ย
แปลว่าไอ้หมื่นหนึ่งที่ปรับเนี่ยถือว่าจบแล้วยังรอบนี้เอารอบสั้นก่อนจบแล้วยัง
วันนี้ เดี๋ยวก็ขึ้นต่อไม่จบหรอกครับ
ไม่จบใช่ไหมฮะไม่จบนะ
แล้วมันก็จะแกว่งวันละหมื่นสองหมื่นไปเรื่อยๆฮะเรื่องเรื่องเรื่องธรรมดา
อ๋ออ๋อไม่จะแกว่งอย่างนี้ตลอดเลยเหรอฮะ
นะ ครับเพราะว่าเพราะว่ามันมันก็จะไปอย่างเงี้ยนะฮะ เรื่องธรรมดาของมันคือบิตคอยก็บอกแล้วไงว่ามันมันมัน
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถใช้เป็นอ่า store of wealth ที่เก็บความมั่งคั่ง
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ใช้ในการ speculate หรือในการ trading มันคนละคนละ
อืม
purpose กัน คือตอนนี้มันเป็น
อืม
store of wealth ที่ดีที่สุดในโลก
อืม
มันไม่มีทางเลยที่อะไรจะมาแข่งกับมันได้ ทองคำชิดซ้ายไปเลยนะฮะตอนนี้มันขึ้นเพราะอะไรรัฐบาลประเทศใหญ่ๆก็แอบซื้อกันหมดละแทนที่จะเก็บทองคำ
อืม อืม ครับ
นะฮะ
อ่า
เรื่อง store of wealth มันมาแน่นะฮะแล้วก็มานี่ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นได้ไปเรื่อยๆก็ไม่มากเท่าไหร่อ่ะ
อืม
มันกำลังจะกลายเป็นอะไรมันมันจะกลายเป็นเป็นมันนี่เร็วๆเนี่ย
ครับ
ทำหน้าที่แทนเงิน
คือคุณลุงเชื่อว่าอย่างนั้นต่อให้มีแบงก์ชาติต่างๆเขาบล็อกคุณลุงเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
ไม่มีทางอ่ะอย่าอย่าว่าแต่แบงก์ชาติเลยให้แบงก์โลกก็บล็อกไม่อยู่แบงก์จักรวาลก็บล็อกไม่อยู่
<laughs>
นะ ถ้าเมื่อไหร่มันเป็น money เป็นเงินขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อันนี้เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่
มันจะมันจะกระโดดกระโดดอีก leap หนึ่ง นะฮะทีนี้แหละโอ้โหใครพูดถึงบิตคอยที่หกหมื่นเจ็ดหมื่นโอ้โหทำไมถูกจัง
ครับ อ่า
<laughs> คือมันมันมาแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความลับอะไรนะฮะแล้วก็ซื้อตลอด
อืม
แล้วก็อ่าที่เราคุยกันมาเนี่ยก็สองปีประมาณนะฮะ ก็พี่เอกจำได้ว่าผมบอกว่าอ่าลองบิตคอยตลอดเวลาเห็นไหม
ครับ ใช่ใช่คุณลุงบุคุณลุง bullish บิตคอยมากแล้วก็
วันนั้นนะที่
bearish ตลาดหุ้นไทยแล้วก็ bullish ทองคำ
ใช่สามอย่างพอแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย
ลูกศิษย์ผมหลายคนบอกว่าปลดเกษียณตัวเองได้แล้ว พอเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะฮะเพราะว่ามันมันมันเกินพออ่ะเพราะว่ามัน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 ถูกต้องตลอดเวลาจริงเลย
เป้าหมายรอบสั้นประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้มันประมาณหกหมื่นแปดหกหมื่นเก้า
เอ๊ะเดี๋ยวเป้าหมายนี่เราเราเคยเคยบอกไปเมื่อคราวที่แล้วแล้วนะ
ไม่
คือถามปั๊บถาม
มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณลุงบอกว่ามันจะปรับฐานสั้นๆก่อนแล้วค่อยตีแรงอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ถามปั๊บก็ต้องวัดกันเป้าหมายเป้าหมายระยะสั้นตรงนี้นะฮะแปดหมื่นหนึ่งประมาณนี้
เออวัดหน่อยวัดหน่อย อู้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 
ก็ก็ก็อีกหมื่นสองหมื่นเอง <laughs> จวนแล้ว
แหมสำหรับคนเล่นสั้นเยอะคุณลุงมันเยอะ
คนเล่นสั้นก็ถืออีกวันสองวันเอากำไรอีกหมื่นสองหมื่นแล้วค่อยว่ากัน นะฮะ
อ่ะ
เสร็จก็บอกว่า หมดแล้วให้เลิกเล่นเสร็จ ไปเล่น ที เอฟ เอ็กซ์ แทนหัด short ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วเป็นไงฮะ
ฮะ
เป็นไงฮะรวยแล้วแต่ตอนนี้ เซกกำลังจะขึ้นนะครับ
อ่าเอาคุณลุงบอกว่าเมษาจะลงหนักไม่ใช่เหรอฮะ
ตอนนี้เซกกำลังขึ้น สั้นๆ นะจะขึ้นครับจะขึ้นจะขึ้นชั่วคราวนะฮะ
ขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนอาจจะ
อ่าขึ้นชั่วคราว
อาจจะได้เห็นพันสี่
พันสี่ชั่วคราวว่างั้นเถอะแล้วค่อยลงอีกรอบ
อาจจะได้เห็นอาจจะได้เห็นพันสี่อาจจะได้เห็นพัน สี่ร้อยสิบพันสี่ร้อยยี่สิบไปขึ้นไหมขึ้นขึ้น
อ่า
เที่ยวนี้ค่อนข้างจะมีกำลังขึ้นนะฮะ
เออเพราะ
เพราะฉะนั้นพวกที่ระยะสั้นเล่นสั้นเนี่ย ก็คงจะกระดิกระดาได้นิดหน่อยเพราะคิดว่าพรุ่งนี้ขึ้นไปอีกนะฮะ
อ่า อ่า
สามพันสี่เนี่ยเราได้เห็นละแต่ระยะยาวนะฮะ ผมผมเทรดมาโอ้ยนานเต็มทีมัน นะฮะไม่รู้กี่สิบปีแล้วระยะยาวผมไม่ผิดนะครับผมขีดขีดบล็อกไว้ตรงนี้นะฮะยังไงมันก็ต้องลงแถวเนี้ย
อ่าเข้าใจพันหนึ่งพันสองหรือต่ำกว่าพันหนึ่งเล็กน้อยนี่มุมมองคุณลุงฉลงแล้วก็เมษาใช่ไหมคุณลุงบอกว่ามันจะลงอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ แล้ว ก็ก็เราคิดว่าปีใหม่ปีใหม่ของของไทย ซึ่งก็ประมาณอ่าประมาณสงกรานต์นะฮะ
สงกรานต์ไงสงกรานต์ อืม
มันจะลงมันน่าจะลงมาเข้า target อันนี้
ครับ
นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยประเทศเราจะเจริญรุ่งเรืองมาก
หลังจากลงรอบนี้ใช่ไหม
แต่ถ้ามันไม่ลงมา ถ้ามันยังไม่ลงมาก็ต้องรอฮะรอให้มันลงมาถึงก่อน
อืม
คืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าถ้ามันยังไม่ตายเนี่ยมันเกิดใหม่ไม่ได้ มันต้องตายก่อน
อ่าอ่าอ่าเขาเขาเข้าใจแนวคิดเข้าใจแนวคิด
อันนี้รอรออีกนิดนึง รอให้ลงมาถึงตรงนี้
ครับ
ถ้าเรามีอะไรมาช่วยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นชั่วคราวนะฮะก็จะทำให้ทุกอย่างช้าลง
เออ
นะแต่ถ้ามันพัง
อ๋อเพราะยังไงมันต้องตายแล้วเกิดใหม่เป็นวัฏจักร
ใช่ครับต้องลงมานี่